สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผม Boonbaramee98 Channel นะครับใน EP นี้จะพาพี่ๆทุกท่านมา ชม นะครับ พระ อีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับที่มีการจัดสร้างขึ้นมา แล้วก็ผมได้มาก็เลยอยากจะนำเสนอให้พี่ๆได้ชมนะครับ ชื่อรุ่นว่านะครับนี่นะครับโอ้ดูชุดอลังการมากเลย ชื่อรุ่นว่านวหรคุณ 99 นะครับนี่นะครับ สร้างปี 63 นะครับ สร้างปี 63 นะครับ เป็นเหรียญทรงไข่นะครับ แล้วก็ มีความสวยงามอยู่ในตัวนะครับ ผมได้มานี่ชุดนี้จะเห็นว่ามี 3 เหรียญนี้เป็นชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการ ส่วนชุดลุ้นเนื้อนี่เท่าที่ทราบเนี่ยมีลุ้นเนื้อแค่ 15 เนื้อแค่นั้นเองนะครับ แต่ทีนี้ได้มานี้เป็นชุดกรรมการนะครับ เดี๋ยวมาดูชมกันนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมได้มาแล้วก็น่าเก็บสะสม และสิ่งสำคัญเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า เป็นยังไงบ้าง ชุดกรรมการตัวนี้นะครับจะเป็นเนื้อนะครับกระไหลทอง กระไหลเงินและกระไหลนาคนี่ลงยาธงชาตินะครับนี่ทั้งชุดเลย แต่มีความโดดเด่นในชุดนี้ที่ผมได้มาเนาะเดี๋ยวให้ชมทีละเนื้อนะครับ นี่เนื้อกระไหลทอง เนื้อกระไหลทองด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดนะครับผมให้ลงกล้องให้ดูนะครับ เป็นกระไหลทองก็จะเป็น หลวงพ่อนะครับ นี่ก็จะชุบทองนะฮะ นี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ก็จะเห็นความสวยงามนะครับ เป็นกรรมการเห็นไหมครับตอกโก้กรรมการที่สังกตินะครับ นะครับ ข้างบนก็จะเป็น นี่นะครับ ลงยาธงชาตินะลายขวางนะครับ นี่นะครับ ลายขอบนะครับ เป็นโค้ดกรรมการนะครับชัดเจนเนาะ แล้วก็โค้ดนะครับอยู่ตรงสังกตินะครับนี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นี่ก็จะเป็นยันนะครับ นะครับ นี่เป็นยัน นี่นะครับ หัวเหรียญเดี๋ยวผมให้ดู ขออนุญาตไม่แกะซีลเช่นเดิมนะครับมาตามสไตล์ของบุญบารมีนะครับ ได้มายังไงก็ ส่องดูอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะว่าอยากจะเก็บไว้นะครับ จะไม่ต้องซีลใหม่ด้วยนะครับ นี่ นะครับ นวหรคุณนะครับ 99 นี่นะครับ มีเลขโค้ดมีลายเซ็นนะครับของหลวงพ่อ และมีเลขโค้ดนะครับ เหรียญกระไหลทองผมนี้เลขโค้ดตอง2เป็นไงครับนี่ความโดดเด่นนะครับ นอกจากจะได้เป็นชุดกรรมการแล้วยังตอง2อีกนี่นะครับ222เลยนี่ครับนี่ นี่คือกระไหลทองทีนี้มาดูกระไหลเงินครับมาดูกระไหลเงิน นี่กระไหลเงินนะครับนี่ กระไหลเงินก็สวยนะครับอ๋อสวยงามนะครับ ผมให้ดูสวยงามเลยนะครับ นี่กระไหลเงินสวยงามทีเดียว นะครับ ด้านหน้าเมื่อกี้ให้ดูแล้วครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับดูอีกครั้งหนึ่งที่เป็นตอกกรรมการนะครับเห็นไหมครับ ตรงบนบ่านะครับทางสังกตินะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังของกระไหลเงินนะครับ สิ่งที่โดดเด่นนะครับสิ่งที่โดดเด่นไม่โฟกัสซะแล้ว สิ่งที่โดดเด่นอยู่ตรงนี้ครับให้ชม เป็นไงครับโค้ดเมื่อกี้กระไหลทองตอง2กระไหลเงินตอง1นะครับเหรียญที่ได้มา ตอง1ไม่ธรรมดาจ้ะ นะไม่ธรรมดาเลย นะครับ แล้วก็มากระไหลนาค <laughs> กระไหลนาคก็เป็นกระไหลก็เป็นเนื้อที่สวยอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นะครับโอเค ฟืบนะครับ ดูนะครับ ฟืบนี่คือกระไหลนาคเนาะ กระไหลนาคเลขโค้ดนะครับเลขโค้ด168รวยทางเดียว โอ้ชุดนี้เป็นชุดที่ได้มานะครับได้มาแล้ว มีความ ชอบในลักษณะของตัวเลขโค้ดที่โดยเฉพาะเลยนะครับนี่168โดยเฉพาะเลยนะครับนี่กระไหลนาค นะครับ นะครับ โอเคครับเนี่ยเป็นเหรียญทรง เป็นทรง รูปนะครับ เป็นทรง รูป ไข่นะครับแล้วก็สามเหรียญคู่สามเหรียญนะครับมีความโดดเด่นนะครับ ทั้งในส่วนของเนื้อนะครับเนื้อกระไหลทองกระไหลเงินกระไหลนาคและที่สำคัญก็คือ ในลักษณะของเลขเหรียญประจำเหรียญนะครับ มีอันนี้ก็ตอง2ตอง1แล้วก็168นะครับเอาละครับนะครับนี่คือเหรียญหนึ่งที่อยากจะให้พี่ๆได้ชมกันนะครับในชุดของกรรมการนะครับรุ่น นะครับ นวหรคุณ 99 นะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับผมมีชุดเดียวนะครับมีชุดเดียวนะครับก็เอาไว้สำหรับบูชาแล้วก็เก็บสะสมไว้นะครับถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับเอาละครับ EP นี้ก็ขอไว้แค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ EP นี้ก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ